สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาประเมินพัฒนาการเด็กกันค่ะ ในมาตรฐานที่ สอง ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง คือการเดินตามแนวที่กำหนดได้นะคะ ในวันนี้อุปกรณ์ของคุณครูก็จะมีเส้นใช่ไหมคะ เป็นเส้นสีส้มที่มีความยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะสำหรับให้เด็กๆเนี่ยเดินบนเส้นนะคะ คือการเดินเท้าต่อเท้านะคะ อุปกรณ์ของเด็กๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเส้นขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นสกอตเทปที่มีสีหรือว่าเด็กๆสามารถเดินบนพื้นดินได้เลยนะคะ โดยการขีดเส้นให้ให้มีลักษณะเป็นเส้นนะคะ ที่เด็กๆสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินกันเลยค่ะ เดินเท้าต่อเท้านะคะ ให้เด็กๆยืนทำมือตรงๆ ตัวตรงๆแบบนี้นะคะ และเด็กๆไม่ต้องก้มมองที่พื้นนะคะ ให้เด็กๆมั่นใจเลยค่ะ เดินไปได้เลย เดินเท้าต่อเท้านะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ อ่า เดินช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ อ่า เมื่อเด็กๆเดินถึงเส้นของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เดินกลับหลังเลยค่ะ ไม่ต้องก้มมองพื้นเช่นกันนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆ อ่า จะเป็นการเดินเท้าต่อเท้ามือแนบลำตัวนะคะ เมื่อเด็กๆเดินเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมายังไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ